สวัสดีครับพบกับหมอยิปซีเรื่องให้เรื่องใจผมครับวันนี้เรามาทานก๋วยเตี๋ยวเป็ด จิรภานะครับผม
มีขบเต้า
พิกัดตรงนี้นะฮะสี่แยกเปโตรสามพรานนะครับผมหน้าโรงเรียนยอแซฟนะครับผมแบบนี้เลยอันนี้แบบแห้งนะฮะ
แบบได้
สีสันน่ากินนะครับผม อันนี้ผมสั่งมาแบบน้ำแบบนี้เลยนะครับลองชิมมาดู นี่เลยหมู3ชิ้นเต็มคำนี้เลยนะฮะ
ชอบเป็ดไข่ดาว
หมูแดงหวาน โอเคเลยครับผม